แล้วผมก็ออกไปศึกษาดูไอ้คันดินที่เกิดมามันไม่ใช่เป็นคันยกน้ำให้สูงเหนือผิวดินมันเป็นทางกั้นไม่ให้น้ำเข้ามาเท่านั้นเองแล้วมันมีช่องออกตรงแถวนั้นน่ะน้ำจะต้องออกตรงนั้นตรงนี้มันมีเหมืองฝายเก่ามันจะมีแนวทางที่เป็นเส้นทางน้ำเข้ามาที่เอาน้ำเข้ามาเลี้ยงในนี้ใช่ไหม
มันเป็น ค่ะ เดียว ล้วน ค่ะ
แล้วเวลานั่นก็ระบายน้ำออกไปไม่ใช่ทุกอันปลูกข้าวได้นะคือมันไม่ใช่เรียบเป็นนาใช่ไหม
เป็นนาอย่างเดียว
แต่ที่สำคัญก็มีตรงนี้มันมีลำน้ำไอ้แม่ลำพันอยู่ข้างบนใช่ไหมตรงขอบแม่ลำพันเนี่ยมันมีการทำฝายอ่ะเพื่อจะดึงน้ำเข้าไปในตัวนาหลวงอ่ะมันมีไอ้ฝายที่บีบน้ำเข้าไปเป็นลำเหมืองอ่ะเข้าไปในตัวนาหลวงนี่เลยเขาต้องชักน้ำเนี่ยนะเข้ามาเลี้ยงไว้ในนี้คุณเห็นมันมีเส้นจากแม่ลำพันเนี่ยมีลำเหมืองเห็นไหมนั่นอ่ะไปตั้งหลายสายบริเวณนี้เขาเรียกลาวลำพันเป็นบริเวณที่ปลูกข้าวโดยตรงเลยมันมีชุมชนอยู่ตามเส้นน้ำเนี่ยนะที่เป็นนาแบบนาดำนั่นน่ะ